สองแสบแข่งกันจีบสาวอะ แต่ไม่กล้าเท่าไหร่หรอกทุกคน คือแบบเกรงๆขนาดเขาไม่มีเงิน ค่าเทอมอะ นุกปายยังต้องแบบ ไปทำงานก่อสร้างก่อนเลย คือทำไมต้องนุกปายอะทำไมไม่นุกคนเดียวหรือปายคนเดียว คือต้องแพ็คคู่อะ ถ้าเอานุกก็ต้องเอาปายด้วยอะถ้าเอาปายก็ต้องเอานุกด้วยอะ รับได้ไหมล่ะสาวอู้ก็ดีนะ ได้ทั้งนุกทั้งปาย ดีออกได้ทั้งสองคน คือต้องทำใจนะ ถ้าเอานุกก็ต้องเอาปายอะ แข่งกันจีบสาวยังไง เรียกสาวว่าลูกด้วยนะ คือแบบไม่กล้าไง ไม่แน่จริงนี่นา เหมือนจะจีบเขาอะ เอ็นดูเจนนี่บอก เอ้ยเข้าแถวอะ <laughs> ยังเข้าแถวได้เหมือนเดิมนะ นุกปายอะ เอาคิวแรกให้ขยับก่อนเถอะ คิวแรกยังไม่ขยับเลย อ่ะจีบสาวไปกระชุ่มกระชวย แข่งกันจีบไป เราต้องแข่งกันนุกปาย เราต้องแข่งกันจีบสาว ขิงน้องแล้วหนึ่ง
อะไรต้องอยากคุยกับน้องเนาะไม่คุยกับกูแล้ว ไม่คุยกับกูแล้ว
support ค่าเทอมอะไรเงี้ยกำลังจะต้องจ่าย
มึงดูหน้าพี่เบสก่อนนะก่อนจะทำอะไรอ่ะ
นะคะ อะไรนะคะ
กุ๊กกุ๊กกุ๊กอะไร
กุ๊กกุ๊กกุ๊กเสียงเขาทำถนน อ๋อ เขากราดยิงกันข้างล่าง
ไกลจริงนะข้างล่างอะไร
เอามีใครบ้างอันนี้มินนี่
มินนี่
เขาทำถนนเขาทำถนน
เล่น Free Fire เขาไม่ที่ปิดเสียง
ใครอีกใครอีก
เขาทำถนนมาเลยเสียงดัง
มินนี่แล้วใครอีกข้างๆมินนี่
ข้างๆมินนี่ ก็มีปิ๊งไง
ปี จริงลูก
แล้วน้องโก้ล่ะว้า
น้องโก้กลับมาก่อนฮิวโก้ฮิวโก้อย่าไปก่อน
เราไม่คิดจะ support กันเลยเหรอคะ
เว้ยพ่อเอก
โอ้ยขออภัยท่านนะ
ก็คือพ่อเอกต้องบอกพี่นุ๊กพี่ปายก่อนเลยว่าตรงนี้คุกทั้งนั้น
ฮิวโก้ต้อง
ตรงนี้มีใคร
แม่มีเจนนี่อายุเยอะเพื่อนเจนนี่
อุ้ยพี่ปายอย่าพูด
กับยาย มีนะยาย มีคนอายุ20
เออแต่ว่านี่ใคร20คุณน้องอายุ20
เป็นทอมครับ
จบ
เออ
ช็อตเลย
อะไรไม่เบิ้ง
อะไรนะ
บอกว่า
นี่ไงน้องอายุ20
อันนี้
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่ออะไร
ยังเป็นทอมอยู่
ชื่อกุลน้องชื่อกุล
เขาถามพี่ตา
เดี๋ยว ยาย หนูขอจบ
พี่ปายเหรอพี่ปายอายุ
ฟุกเสียว ไม่รู้เลย
เป็นยังไงได้พูดภาษาอังกฤษไหม
ไม่ได้พูดอะไรเกาหลีเนี่ยมึงจะพูดอะไร
คนดูเยอะมากจริงแล้วอะจริงแล้วหนูไลฟ์เพราะ
ไม่มันไม่เป็น
คนดูเยอะมาก
มันเป็นแต่ภาษามือ
เท่าไหร่อ่ะ
โอ้
มึงเห็นมึง
อ่ะสมมุติอยากจะซื้อรองเท้าพี่ปายทำยังไง
นี่ 41 41
41 41
41 test test โอเคเช็คบิล
เอออยากคนไหนอะ
เออเอาเพื่อนๆหน่อยนะ
โอ้ยพี่อยากเห็นคนไหนมันก็นั่งกันอยู่แค่นี้อ๋อเอาไปคุยกับน้องเลยไหมฝากน้องหนูด้วยนะคะ ทุกคนคือน้องก็จะไปวับวับแบมแบมที่รายการช่อง Workpoint นะคะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อเพื่อนไว้เหรอลูก
ใช่เราไม่สนใจโกโก้โกโก้น้อยใจแล้วน่ะ
ค่าเทอมค่ะพี่โลค่ะ30,000 บาท
พูดใหม่
ค่าเทอมค่ะอาย30,000
โอ้บอกเป็นทางนั้นเนาะบอกออกภาษาทางนั้นเนาะ
ยังบอกไปยังไม่มีค่าเทอม
ยังไม่มีค่ะนี่มึงอย่ามาซูมกีกูเด้อ
ไม่ใช่มินี่เคยไปถ่ายอะไรนะที่ถ่ายกับพี่เอ็มอ่ะ อาจารย์คง ไปดูซีคอมอาจารย์คง
ไปอยู่ทีเดียว
เออ ไปดูซิทคอมอาจารย์คงนะน่ารักมาก
อ๋อ
พี่ปายก็ไปมา เออ พี่ปายไปอะไรเนี่ยไปถ่ายโอ้
กูลงไปด่านะครับจริง
อยากอ่านคอมเมนต์นะเจ๊
อะไรนะ
ข้
ข้างซ้ายเหรอ
น้องฮิโก้อะข้างๆ
อันนี้จ้าจ๋า
อ๋อจ้าจ๋า
อายุเท่าไหร่
18
18พี่โลกอย่าพูดมาน่าเกลียด
23
อย่ามาถามอย่างนี้นะ
แกวมูเลย
อุ้ยพ่อเอกน่ะพ่อเอกมาแซวนะเนี่ยพ่อเอกไง
แบบนั้นเลยเหรอ
ไปอีก
อันไหนอะความเฮ้ยเอามาไม่นี่ใช่ไหม
เฮ้ยทุกคนใจเย็นๆนะคะ ที่ทุกคนต่อคิวพี่นุ๊กกับพี่ปายไว้ ก็ยังไม่มีใครรัดคิวนะคะ
แล้วรับแล้วรับแล้ว
เว้ยคนไหนล่ะ ว่าไป
เออ
เทอมน้องๆยังว่างอยู่นะ
หมายถึงบัญชีว่างมาก ไม่มีตังค์จ่ายสักบาท
โอ้ยมินนี่บอกว่าในบัญชีไม่มีเงินเลยค่ะ
จริงเหรอมินนี่
เออ มินนี่บอกในบัญชีมินนี่ไม่มีเงินเลย
เดี๋ยวเป็นเดือนหน้าแล้วกันเดือนนี้
ก็ไม่มีเหมือน
ยังไงนะ
ก่อสร้างเลย
โอเค
เดือนหน้าเดี๋ยวพี่จัดการให้นะ
พี่กำลังรับไหม
พี่กับพี่ไปกำลังรับจ็อบ
อ๋อพี่ รับจ็อบก่อสร้างเดี๋ยวพี่ไปหาเงินมาให้
สร้างถนนโปรเจกต์ใหม่
พี่อาจจะเจอพ่อหนุ่มที่ไซต์งาน
นี่แหละ
อยู่ด้วย
กินข้าวเสร็จทำงานต่อเลย
เป็นเมีย
เนี่ยเดี๋ยวน้องเจนย้ายคอนโดแล้วเดี๋ยวไปอยู่คอนโดเดียวกันกับน้อง
กับใคร
อ๋อ
กับมินนี่
เออเดี๋ยวว่างกัน
โอ้โหแต่
พี่แม่ก็ไม่รู้จะ
คือไม่เคยคิดจะมาหาเลย อะไรนะ
ไม่เนี่ยไหมข้าวเหนียว
เจนนี่ต้อง บอกว่าโอนผ่านบัญชีหนูลูก
ไม่
อุ้ยแม่งแดกแต่หนูไม่คิดค่าเอเจนต์ค่ะ โอนตรงเลย
โอ้ บอกมันเอาเว้ย
เออเป็นไงเป็นน้องที่ดีไหม
อ๋อโอเค
โอเคทางปลอดภัยนะ เที่ยวให้สนุก บ๊ายบาย
เป็นเด็กดีนะลูก
โดย
คนภาพจี้อ่ะชอบทั้งวัน
พี่ปายเอาออกไม่เป็นน่ะ
เป็นเด็กดีนะลูก
เอาออกหน่อย
เดี๋ยวพี่กดออกเดี๋ยวพี่กดออก